One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูมะเหมี่ยวนะคะ ในรายวิชาชีววิทยาสำหรับวันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องอะไรกันบ้างไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 ที่น่ารักทุกคนเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็มาพบกับครูมะเหมี่ยวนะคะ ในรายวิชาชีววิทยานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ถือว่าเป็นคลิปแรกเลยที่เราได้มาเจอกันนะคะ ในช่วงของการเรียนรู้แบบออนไลน์นะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้จะเป็นวันแรกเนาะเราก็จะมีการทบทวนก่อนว่าก่อนที่เราจะปิดเรียนเนี่ยเราได้เรียนในเรื่องของอะไรกันไป เรียนจำได้ไหมลูก สำหรับม.4 นะคะเราก็ได้เรียนในส่วนของการแบ่งเซลล์ใช่ไหมคะนักเรียนจำได้ไหมว่านักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของวัฏจักรของเซลล์ไปแล้ว นักเรียนได้รู้แล้วว่าระยะ G1 ระยะ G2 ระยะ S แล้วก็ระยะ M phase เป็นยังไงในเรื่องของวัฏจักรของเซลล์นะคะ ครูคิดว่านักเรียนน่าจะจำได้ แต่ว่าอาจจะจำได้ไม่หมดนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะเราก็เลยจะมาทบทวนในเรื่องของการแบ่งเซลล์ก่อนนะคะ โดยที่ครูนะคะก็จะให้นักเรียนนะคะได้ชมคลิปวิดีโอค่ะลูกในเรื่องของการแบ่งเซลล์นะคะ คลิปวิดีโอนี้มีความสำคัญยังไง มีความสำคัญมากลูก เพราะว่าหลังจากที่นักเรียนดูคลิปแล้วเนี่ย ครูจะให้นักเรียนสรุปในเรื่องของวัฏจักรของเซลล์นะคะ เป็นข้อที่1นะคะ ข้อที่2ลูก ให้นักเรียนเขียนสรุปการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสและการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะคะ ซึ่งการสรุปนี้มีผลกับคะแนนด้วยนะคะ ซึ่งครูจะให้คะแนนนั่นเอง หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในชั่วโมงหน้า ครูก็จะมาสรุปในเรื่องของการแบ่งเซลล์ เพื่อที่จะให้นักเรียนนั้นมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นการสรุปจากคลิปวิดีโอนะคะ แล้วพอสรุปเสร็จเรียบร้อยแล้วใครมีข้อคำถามใดๆ มีข้อสงสัยดูคลิปแล้วครูอธิบายแล้วยังไม่เข้าใจนะคะ ครูก็จะเปิดโอกาสให้เรียนได้ตอบนะคะ หรือว่าได้ถามนะลูกสำหรับในส่วนของข้อสงสัยได้อีกนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ เราก็จะไปดูคลิปวิดีโอกันเลย
ขอขอบคุณคลิปวิดีโอการสอนดีๆ จาก สสวท ด้วยนะคะ
สวัสดีครับนักเรียนครูชื่อยศินนะครับในวันนี้ สำหรับเรื่องพันธุศาสตร์เราจะมาพบกันทั้งหมด3เรื่องนะครับคือการแบ่งเซลล์โรคทางพันธุกรรมและสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมสำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียนถึงเรื่องการแบ่งเซลล์กันก่อนนะครับแต่ก่อนอื่นครูอยากให้นักเรียนได้ดูภาพที่น่าสนใจทั้งหมด3ภาพก่อนนะครับ นักเรียนรู้จักสิ่งมีชีวิตทั้ง3ชนิดที่อยู่ในภาพไหมครับ นี่เป็นภาพที่ได้จากกล้องจุลทรรศน์ ภาพทางซ้ายคือยูกิน่าเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว ที่มีขนาดเล็กและมีรูปทรงเป็นรูปกระสวย ตรงกลางคือเซลล์ของ ต้นกระสังที่บริเวณใบและทางขวาคือเซลล์เยื่อบุลำไส้ของมนุษย์ นักเรียนทราบไหมครับว่าภาพทั้งสามภาพมีอะไรที่เหมือนกัน สิ่งที่ทั้งสามภาพมีเหมือนกันก็คือเซลล์นะครับเพราะว่าสิ่งมีชีวิตจะต้องประกอบไปด้วยเซลล์อย่างน้อย1เซลล์ นักเรียนจะเห็นนะครับว่าสำหรับมนุษย์เองก็ประกอบไปด้วยเซลล์เช่นเดียวกัน และเมื่อเราศึกษาให้ลึกลงไปในเซลล์ร่างกายของมนุษย์แต่ละเซลล์จะพบว่ามีจำนวนโครโมโซมถึง46แท่ง นักเรียนคิดว่าภายในเซลล์ร่างกายของตัวนักเรียนเอง ปู่ย่าตายายและพ่อแม่ของนักเรียนมีจำนวนโครโมโซมเป็นเท่าไหร่ครับ ในเซลล์ร่างกายของมนุษย์ปกติทุกคนนะครับรวมถึงปู่ย่าตายายพ่อแม่และตัวนักเรียนเองจะมีจำนวนโครโมโซมเท่ากับ46แท่งที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันจะมีจำนวนโครโมโซมเท่ากันและคงที่ไปในแต่ละรุ่น หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ จำนวนโครโมโซมในเซลล์ร่างกายของ พ่อแม่ ในรุ่นลูกแล้วก็รุ่นหลานเนี่ยจะมีจำนวนโครโมโซมเท่ากันคือ46แท่ง มนุษย์มีโครโมโซมทั้งหมด46แท่งหรือ23คู่เป็นโครโมโซมที่ควบคุมลักษณะของร่างกายไม่เกี่ยวข้องกับการกำหนดเพศเช่นสีตาสีผมการห่อลิ้น โครโมโซมเหล่านี้เรียกว่าออโตโซมมีจำนวนทั้งหมด22คู่ ส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นโครโมโซมที่กำหนดเพศเรียกว่าโครโมโซมเพศ โครโมโซมเพศที่มีขนาดใหญ่และพบในเพศหญิงและเพศชายเรียกว่าโครโมโซม X ส่วนโครโมโซมเพศที่มีขนาดเล็กกว่าและพบเฉพาะในเพศชายเรียกว่าโครโมโซม Y ดังนั้นเพศชายจะมีโครโมโซมเพศเป็น XY ส่วนเพศหญิงจะมีโครโมโซมเพศเป็น XX โครโมโซมของลูกในภาพนี้ได้รับมาจากพ่อและแม่อย่างละครึ่งระหว่างการปฏิสนธิ โดยจากภาพนะครับ โครโมโซมที่ได้จากพ่อจะแทนด้วยโครโมโซมสีฟ้า ส่วนโครโมโซมที่ได้จากแม่จะแทนด้วยโครโมโซมสีแดง นักเรียนทราบมาแล้วนะครับว่าหลังการปฏิสนธิจะได้ไซโกต ซึ่งไซโกตประกอบไปด้วยเซลล์เพียง1เซลล์ นักเรียนคิดว่าตัวนักเรียนเองหรือมนุษย์ที่โตเป็นผู้ใหญ่มีจำนวนเซลล์เท่าไหร่ครับ หลังการปฏิสนธิเริ่มจากไซโกตเพียง1เซลล์ จนเติบโตกลายเป็นผู้ใหญ่มีเซลล์ทั้งหมดประมาณ 40 ล้านล้านเซลล์ นักเรียนคิดว่าการเพิ่มจำนวนจากไซโกต1เซลล์กลายเป็นเซลล์ทั้งหมด 40 ล้านล้านเซลล์เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ การเพิ่มจำนวนเซลล์จาก 1 เซลล์ไปเป็นหลายล้านล้านเซลล์เกิดขึ้นจากกระบวนการที่เรียกว่าการแบ่งเซลล์ ในการแบ่งเซลล์ร่างกายเริ่มจากการที่เซลล์ตั้งต้นมีโครมาทินขดตัวอยู่ภายในนิวเคลียส โครมาทินจะจำลองตัวเองทำให้ในตอนนี้ในเซลล์มีสารพันธุกรรมเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า ในภาพตอนนี้นักเรียนจะเห็นว่าโครมาทินเพิ่มจาก 1 เส้นเป็น 2 เส้น จากนั้นโครมาทินจะขดสั้นลงจนกลายเป็นโครโมโซม ที่แต่ละแท่งมี 2 โครมาทิดเชื่อมต่อกันที่บริเวณที่เรียกว่าเซนโทรเมียร์ จากนั้นโครโมโซมจะมาเรียงกันบริเวณกึ่งกลางเซลล์ แล้วโครมาทิดจึงแยกออกจากกัน เยื่อหุ้มเซลล์เกิดการเว้าแบ่งเซลล์ออกจากกัน เกิดเป็นเซลล์ใหม่ 2 เซลล์ ที่แต่ละเซลล์มีจำนวนโครโมโซมเท่ากันกับเซลล์ตั้งต้น เมื่อการแบ่งเซลล์เสร็จสิ้นลง โครโมโซมจะคลายตัวกลับไปเป็นโครมาทิน โดยการแบ่งเซลล์ที่ทำให้เกิดเซลล์ใหม่ 2 เซลล์ที่มีลักษณะและจำนวนโครโมโซมเหมือนเซลล์ตั้งต้นทุกประการ เรียกว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส นักเรียนยังจำได้ไหมครับว่าสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันจะมีจำนวนโครโมโซมเท่ากันและคงที่ในแต่ละรุ่น เช่น ในเซลล์ร่างกายของมนุษย์มีโครโมโซมทั้งหมด 46 แท่ง ดังนั้นในเซลล์ร่างกายของพ่อแม่ตัวนักเรียนเองรวมถึงรุ่นลูกของนักเรียน ก็จะมีจำนวนโครโมโซมทั้งหมดเป็น 46 แท่งเท่ากัน ทีนี้ลองคิดตามครูดูนะครับ ในเมื่อระหว่างการปฏิสนธิเซลล์สืบพันธุ์จากพ่อและแม่จะมารวมกันเกิดเป็นไซโกต แล้วทำไมลูกถึงไม่มีโครโมโซมเป็น 92 แท่งล่ะ ในเมื่อเซลล์ร่างกายของพ่อก็มีจำนวนโครโมโซมเป็น 46 แท่ง มารวมกับเซลล์ร่างกายของแม่ที่มีโครโมโซม 46 แท่ง แบบนี้รุ่นหลานก็ควรจะมีโครโมโซมเป็น 184 แท่งสิ ซึ่งขัดจากความจริงที่ว่า สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันจะมีจำนวนโครโมโซมเท่ากันและคงที่ในแต่ละรุ่น นักเรียนคิดว่าจำนวนโครโมโซมในเซลล์สืบพันธุ์เป็นเท่าไหร่ครับถึงจะทำให้จำนวนโครโมโซมในเซลล์ร่างกายของลูกหรือไซโกตมีจำนวนเท่ากับพ่อแม่ แน่นอนว่าจำนวนโครโมโซมในเซลล์สืบพันธุ์ต้องไม่เท่ากับจำนวนโครโมโซมในเซลล์ร่างกาย แสดงว่าการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ ต้องต่างจากการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์ร่างกายซึ่งเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส นักเรียนทราบไหมครับว่าการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์มีขั้นตอนอย่างไร การแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์เริ่มจากภายในเซลล์ตั้งต้นที่มีโครมาตินขดตัวอยู่ โครมาตินแต่ละเส้น จะมีการจำลองตัวเอง แล้วขดสั้นลงเกิดเป็นโครโมโซม ที่แต่ละแท่งมี2โครมาติด โฮโมโลกัสโครโมโซมจะมาเรียงกันอยู่ตรงกลาง จากนั้นโฮโมโลกัสโครโมโซมจะแยกออกจากกัน เกิดการเว้าของเยื่อหุ้มเซลล์ ได้เซลล์ใหม่ ที่แต่ละเซลล์มีจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่ง โดยในโครโมโซมแต่ละแท่ง ยังมี2โครมาทิด ต่อมาโครมาทิดจึงแยกออกจากกัน ทำให้โครโมโซมแต่ละแท่ง มี1โครมาทิด แล้วเกิดการเว้าของเยื่อหุ้มเซลล์อีกครั้งหนึ่ง ในที่สุด ได้เซลล์ใหม่ทั้งหมด4เซลล์ ที่มีจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งจากเซลล์ตั้งต้น เมื่อการแบ่งเซลล์เสร็จสิ้นลง โครโมโซมจะคลายตัวกลับมาเป็นโครมาทิน เราเรียกการแบ่งเซลล์ที่ได้เซลล์ใหม่ที่มีจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งจากเซลล์ตั้งต้น ว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส ในกรณีของมนุษย์นะครับที่มีเซลล์ร่างกายที่มีจำนวนโครโมโซมเป็น 46 แท่ง เมื่อเกิดการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสได้ อสุจิและเซลล์ไข่ที่มีจำนวนโครโมโซมเป็น 23 แท่ง เมื่อเกิดการปฏิสนธิระหว่างอสุจิและเซลล์ไข่จะได้ไซโกตที่มีจำนวนโครโมโซมเป็น 46 แท่ง เท่ากับจำนวนโครโมโซมในเซลล์ร่างกายของพ่อแม่ จึงเป็นเหตุผลให้ จำนวนโครโมโซมในเซลล์ร่างกายของรุ่นลูก มีจำนวนคงที่เหมือนกับจำนวนโครโมโซมในเซลล์ร่างกายของพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายและเหมือนกันไปในทุกๆรุ่นครับ จากที่ผ่านมาเราทราบแล้วนะครับว่ามีการแบ่งเซลล์ทั้งหมด 2 แบบ คือการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสและการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนักเรียนสามารถบอกได้ไหมครับว่าการแบ่งเซลล์ทั้งสองแบบนี้แตกต่างกันอย่างไร นักเรียนสามารถที่จะหยุดคลิปตอนนี้ได้นะครับแล้วไปเติมคำตอบในตารางให้สมบูรณ์และเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกทีครับ เป็นยังไงบ้างครับ นักเรียนเติมคำตอบในตารางครบถ้วนหรือยัง สำหรับคำตอบในตารางนะครับ เราจะเห็นว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสและไมโอซิสเนี่ยแตกต่างกัน โดยในการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเนี่ยจำนวนโครโมโซมของเซลล์ใหม่ จะเท่ากับจำนวนโครโมโซมในเซลล์ตั้งต้น แต่การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสจำนวนโครโมโซมในเซลล์ใหม่จะลดลงครึ่งหนึ่ง และหน้าที่ของการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสและไมโอซิสก็แตกต่างกันนะครับ การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเนี่ยเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์ร่างกายทำให้ร่างกายเกิดการเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ในขณะที่การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสคือการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ จากเนื้อหาในบทนี้นะครับ เราจะสรุปได้ว่า การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์ร่างกาย เซลล์ใหม่ที่ได้จะมีจำนวนโครโมโซมเท่ากับเซลล์ตั้งต้น ส่วนการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสจะเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ โดยเซลล์ใหม่ที่ได้จะมีจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่ง การแบ่งเซลล์ทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถเจริญเติบโตและขยายพันธุ์ต่อไปได้ จึงเป็นกิจกรรมที่สำคัญมากสำหรับสิ่งมีชีวิต นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าการแบ่งเซลล์เกิดความผิดปกติ เราจะได้เรียนเรื่องราวที่น่าสนใจนี้ในเรื่องถัดไปสำหรับวันนี้ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ